สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม แบบที่ยากที่สุดใน Roblox กันนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะผ่านด่านนี้ให้ได้นะครับไปเล่นกันเลยนะครับ มาครับ เฮ้ย ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับเนี่ย เอาแมวมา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  ไม่ได้เล่นนานครับ เอ้ยเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยเราต้องช่อง เขากด ทุกคนฟังดูดิดูดิอือหือ อ่ะ เอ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  เอ เอกูนำสำเร็จแล้วตรงไหนวะ เอเอาเข้าไปอ่ะ โย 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 ไปนะครับเราจะ รีบเล่นกันนะครับว่า ไปครับ โอ้ยเอาโดนเฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นิ่งนิ่ง นิ่ง อ้าวโดนได้ไง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนผมมาดูนะครับเป็นพี่ผมนะครับ ส่วนผมจะให้พี่กิตพี่กันดูนะครับ เนี่ย ฝากให้พี่กิตพี่กันนะครับ หรือว่าเพื่อนผมนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าถ้าเขาดูคลิปนี้ผมฝากให้ เขานั้น อย่า หัวเราะผมเลยนะครับเพราะว่ามันยากจริง ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาเล่นดู ผมรับประกันเลยแต่ผมจะสัญญากับพี่กิตพี่กันนะครับใครพี่ชอบพี่กิตพี่กันดูคลิปนี้นะครับ ผมจะสัญญาว่าผมจะไม่ตายเริ่ม เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลยนะครับ ผมอ๋อ โดนได้ไงก่อน นิ่ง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  โอ้ยเกือบได้ โอ้ย หวังว่าให้คนกดติดตามและกดไลค์นะครับ ว่าผมต้องการคนติดตามเยอะมากเพราะผมจะได้ลง YouTube นะครับ ถ้ามันอาจจะเป็น ไปครับมีคนมานะครับ เรียบร้อยครับหายตัว เขาก็จะลงไปตรงนี้เขาก็จะลงไปตรงนี้ใช่ไหม ฮึ โอ้ โอ้ย อาจจะเป็นด่านนี้นะครับที่เป็นที่ยากที่สุดสำหรับผม โคตรยากเลย ผมพูดก่อนนะครับว่าด่านนี้จะยากแบบนี้ไหม นิ่ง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  แล้วกดกระโดดไม่ติด ข้ามมาเลยครับ มากันต่อเลยนะครับ ไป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  อะไรประหยัด เฮ้ย เราจะมาพลาดตรงนี้นะครับ อุ้ย พุ่งเร็วเกิน ตั้งตัวไม่ทัน โอ้ยข้ามแป๊บนึงนะครับ เริ่มกันต่อเลยนะครับทุกคน เริ่มต่อเริ่มต่อ ไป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  อุ้ยตุยเฉย มีบอกมีเออไม่มีอะไรกัน เอ้ยอืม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  อย่าเพิ่ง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 มากวน แล้วก็ต่อครับทุกคน อืมฮึ โอ้ย อุ้ย ยองยอง เฮ้ยมันเร็วไป มันก็เร็วไป มันข้ามได้นะแต่ว่า อันที่สองอุ๊ยอะไรเนี่ย ไม่ไม่เกิดขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ อืมสไปซ์สุดท้ายของคุณ คืออะไรวะ เดี๋ยว ผมจะสัญญากับทุกคนนะคะว่า วันอังคารไม่ก็วันพุธนะครับ ผมจะลงคลิปอาราตี้ทิปเพราะว่ามันอัปเดตนะครับ เผื่อมันอัปเดตอะไรใหม่แต่ว่าผมไม่ซื้ออะไรนะครับผมเป็นคนใส่ฟรี หัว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  อู้ เออจะได้อยู่แล้ว ค่ะ อ๋อ มีมีชิปล็อกไหม มีกดล็อกไหม อยากจะกดปืนอะ มา มายิงไหม เออ ไม่จะฟังแล้วอะ รำคาญ โคตรรำคาญเพลงเลยอะ เพลงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยที่ถึงเวลาเวลาที่มันเสือภาษาของผม ใครจะไปอ่านเลยว่าเพลงนะ เพลงล้อเลียนนะ เออ อาจจะลงแบบ แบบดึกไปหน่อยก็โทษทีนะครับ ตัวใจผมไม่ว่าง เอาไหม อุ้ย แกแล้ว ดูไหม โดนไหมข้างหน้า ไม่โดนนะ มันซูมแค่เนี้ย เฮ้ยมันต้องกระโดดยังไงอ่ะ มันต้องกระโดดยังไง อืม คลิปนี้ขอสิบนาทีก็พอแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะไม่สะใจ เฮ้ย เอาไม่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  เกมนี้ว่า You see come back You see มามามาเดลาตูลา แป๊บ เฮ้ย ดิ้ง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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโจดเอ้ยเดาเฉยเลย ผมไม่เห็นวิธีการเล่นมานะแต่ว่าผมทำไม่เป็นนะ เขาวิ่งทะลุไปเลยเลยลองทำดู แต่แต่ว่าผมไม่รับประกันนะครับว่ามันจะตุยไหม อันนี้ครับผมรับประกันว่าตุย ตุยแน่ เห็นปะ เขาจะทำไงแล้วปะ เขาก็จะ มาเขาจะวิ่งไปใช่ไหมแล้วก็จะโดดอ้อมไปแล้วก็อ้อมกลับมา แล้วกระโดดไปข้างหน้าเลยอ่ะ มันไปได้ยังไงอ่ะ ต้องลองทำแล้วต้องลองทำแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องลองต้องลอง ต้องลองทำแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วต้องลองต้องลอง ต้องลองต้องลอง เมื่อกี้น่าจะได้นะนะ เฮ้ย โอ้ยดีที่ไม่ตุยตรง เขาไอตรงเพลงเพราะว่า ไอตรงเพลงมันต้องมารอนาน เฮ้ย อ๋อฮะ อ๋อโดนอะไรอ่ะ ขนแขนก็ยังนับ เห็นปะ โอ้ย ตัวอะไรนี่ ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจ ผมจะเล่นในตาถ้าเรานี่ผมผ่านผมจะเลิกแล้ว ครับผมโมโหจริงๆ คลิปนี้สั้นไปหน่อยขอโทษด้วยว่า มันดึกแล้วก็ผมโมโหด้วย แล้วแบตแม่ผมจะหมด ไอ้แบต อีกเคยสองรอบแล้วกัน ผมให้สองรอบนะ มันจะกระโดดยังไงวะก็ คลิปนี้ขอเพียงไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็เอ้ยกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย